สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งแล้วขี้เกียจนะคะ ช่วงนี้ ทำงานใกล้จะ holiday แล้วที่ร้านก็เลยแบบ ต้องทำความสะอาดร้าน คลิปที่ไปอะไรนะเกาะลีเป๊กฉันก็ยังตัดลงไม่หมดเลยค่ะทุกคนแล้วเนี่ยวันศุกร์ที่จะถึงนี้เราก็จะไป พักร้อนนะคะ เราจะไปแคมปิ้งกันนะคะ อยู่ติดกับอิตาลีนะคะ เขตนู้นเนาะ เราจะขับรถไปกันวันศุกร์นี้เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ แล้วที่ร้านเราก็พักร้อนสองอาทิตย์นะคะ แต่ว่า อันนั้นเอาไว้ก่อนวันนี้นะคะ เราจะมากินทุเรียนวันนี้ดิฉันเดินสายกินมากค่ะทุกคน เราไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยร้านหนึ่งมาร้านน่านั่งมากเลยเนาะเราก็ทำงานร้านอาหารไทยนะ แต่ว่าร้านเรามันจะออกแบบว่าเป็น อาหารไทยที่แบบเป็นพวกเคอรี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร้านนี้มันจะออกแบบว่าเป็นอาหารอีสานด้วยชื่อร้านตำนานสยามนะคะ อยู่ตรงชรีเล่นนะคะ เออเนาะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยเนาะแล้วก็หลังจากที่เราไอ้นี่เสร็จเราก็ไปเดินงานไทยมาเรามีเขามีเทศกาลอาหารไทยนะคะ ช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเทศกาลพวกนี้เยอะมากเลย คือจะบอกว่าคนไทยที่อยู่ในสวิตนะคะ ไม่อดตายแน่นอนค่ะ เพราะว่าอาหารไทยนี่หากินโคตรง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่แบบ เข้าสปริงเข้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบ บ่อยมากนะคะ จัดแบบว่าเทศกาลอาหารไทยนะคะ แล้วก็จะมีแบบเครื่องดื่มดนตรีเวที บางทีเขาก็เอานักร้องมาด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ไปได้ทุเรียนมา สามีขับรถไปรับไงนะก็เลยแบบว่าเอาซื้อกลับมากินที่บ้านได้นะคะ ถ้าเกิดกิน ซื้อติดรถขึ้นรถไฟมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าเอาขึ้นมาเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรง แรงมากแรงค่ะทุกคน ดูสิ นะคะ แบบเนื้อมันกำลังดีเลยอ่ะเธอ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงร้านอาหารไทยที่ชรีเล่นหน่อยนะคะ ก็คือแบบ เราสั่งมาเป็นตำถาดนะคะ กินไปด้วยเนาะตำถาด มันยังแข็งๆอยู่อ่ะ เราชอบแบบเนี้ย ไม่ไม่ไม่สุกมาก ถ้าเอาไว้พรุ่งนี้ก็จะนิ่มกว่านี้นิดนึงก็ได้อยู่แต่ว่าชอบแบบนี้นะคะนี่ อืม กรอบนอก นุ่มในนิดนึง อืม กล่องนี้นะคะห้าร้อยกรัม ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองฟรังก์นะคะ กล่องละยี่สิบสองฟรังก์ห้าร้อยกรัมเนาะ เผื่อใครนะคะ มีเพื่อนเนาะอยากกินอาหารไทยนะคะ แล้วก็ไปที่ร้านนี้ได้นะคะ ชื่อร้านตำนานสยามนะคะ อยู่ตรงชรีเรนนะคะ เปิดทุกวันเลยอ่ะเธอ เปิดวันอาทิตย์เพราะว่าปกติส่วนใหญ่ร้านอาหารมันจะปิดวันอาทิตย์ใช่ไหม แต่เขาเปิดนะคะ อืม แล้วก็สั่งเสือร้องไห้ เสือร้องไห้อร่อยนะคะ แล้วก็ อ่า แต่น้ำจิ้มแจ่วแอบหวานไปนิดนึงนะสำหรับเรา แล้วก็ส้มตำถาดตำ ตำ ตำปลาร้าถาด ตำปูปลาร้าถาด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก หมู อ่า เส้นหมี่นะคะ แล้วก็เกาเหลาเนื้อน้ำตกนะคะ แล้วก็โป๊ะแตกนะคะ แล้วก็ข้าวสวย กินกันสามคนค่ะทุกคนแบบกินหมด อืม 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 แล้วก็เราไปงานไทยที่ใกล้ๆสนามบินซูริกนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละ อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตก อืม แล้วก็ของไทยขายเยอะมาก อาหาร เครื่องดื่ม ของข้าวหวานมีหมด ผักสด ผักแห้ง ของแห้ง ทุกคนเยอะมาก แล้วงานไทยจะจัดขึ้นบ่อยมาก แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ใช่ไหม เขาก็จะมีโปรโมตตาม Facebook เนาะ แล้วก็บางทีเราไปซื้อของตามร้านเอเชียอะไรเงี้ย เขาก็จะมีป้ายโปสเตอร์ติดบอกนะคะว่าเดือนนี้เดือนนั้นนะคะ เขาจะจัดงานที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย อืม อร่อยอ่ะ เนี่ยดูดิ กำลังดีเลยอ่ะเธอ อืม อร่อยมาก กำลังดีนะคะ มันมันโอ้เนียนใหญ่มาก อืมโอ้โหแซ่กินให้มันหมด กินให้มันคุ้ม นานๆจะกินทีค่ะทุกคน อืม กินแล้วก็ตดให้ผัวดม นะที่รัก After I eat I ตด for you.
Okay.
อืม You cook already?
No.
Okay. อืม ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้บาน สวยมาก แต่อากาศแย่ แดดไม่ออก ไม่มีเวลาไปถ่ายรูปเลยอะอืม กินหมดนี่ข้าวเย็นก็ไม่ต้องกินแล้วค่ะ เพราะว่ากลางวันกินหนักมาก อือหือ ใครมาเที่ยวซูริกนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าอยากกินอาหารไทยเนาะ ร้านอาหารไทยเยอะมาก เดี๋ยวนะคะ ต้นเดือน อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเขาก็จะมีงานไทยตลาดนัดคนไทยนะคะ แต่งานไม่ใหญ่นะ แต่ตลาดนัดของกินเยอะมาก ร้านนี้ปกติเราไปทุกปี แต่ปีนี้เราไม่อยู่เราจะไปแคมปิ้ง เสียดายมากเลยอะหนึ่งพูดิฉันนะคะ เอ้ย หนึ่งกล่องดิฉันนะคะ ห้าร้อยกรัมจะหมดแล้ว ไม่รู้ ลืมชั่งก่อน ว่าห้าร้อยกรัมเนี่ย คือแบบเฉพาะทุเรียนหรือว่ารวมกล่องด้วยนะคะทุกคนเนื้อเขาแบบ อืม แซ่บหายอยากไปอีกนานค่ะ แบบเนี้ยอืม Oh my god, my hand dirty. หมดจบ อิ่ม ข้าวเย็นไม่ต้อง ทุเรียนห้าร้อยกรัม จบ นี่แหละค่ะ ก็คือกิจกรรมของดิฉันวันนี้ กินทุเรียนไปแล้วก็ฝอยไปว่าวันนี้ไปกินอะไรมาบ้าง อิ่มอร่อยแซ่บค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ มาแค่นี้นะคะ มาแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวคลิปต่างๆนะคะ เราก็อยาก อยากจะตัดลงให้มันหมดหมดให้มันเร็วๆ เพราะว่าทริปหน้ามันมาเรื่อยๆค่ะทุกคนเพราะแบบว่าช่วงนี้ holiday ใช่ไหมเราเราก็ไปหลายที่อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะแบบว่าพยายามเอา สถานที่ที่เราไปนะคะ แบบมามาเอ่อ มาให้เพื่อนๆดูนะว่าในสวิตเซอร์แลนด์มันมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนะคะ แล้วก็เอ่อ <coughs> ถ้าเกิดหลังจากที่แบบว่า ทำ อ่า คลิปพวกนั้นหมดไปแล้วเนาะเราก็อยากจะเล่า อ่าประสบการณ์นะคะในการเริ่มต้นใหม่ ของงานที่ใหม่นะคะซึ่งเราทำมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำร้านอาหารในระบบของบริษัทใหญ่นะคะ แล้วก็ร้านอาหารก็ได้ปิดตัวลงไป แล้วก็ เราก็พักไปประมาณเกือบหกเดือนหกเดือนนะคะ แล้วก็เมื่อต้นปีสองพัน ยี่สิบสอง ปีที่แล้วเนาะเราก็ได้สมัครงานแล้วก็ผ่านงานแล้วก็เริ่มทำงานมาจนครบหนึ่งปีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าปีที่สองแล้วเนาะอ่าเมื่อกุมภา มีนาที่ผ่านมาก็ครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่เราได้ร่วมงานกับร้านอาหารร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าร้านนี้ค่อนข้างเป็นแบบ อ่า ไทยกับฝรั่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนว่างนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ มันมันได้อะไรหลายๆอย่างแต่ละที่นะคะ มันก็ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะ แบบอยากเล่าให้ฟังมากเลยค่ะ ทุกคนไม่อยากฟังแต่ฉันอยากเล่ามากค่ะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ มากินทุเรียนแบบ เฉยๆนะคะ แบบจะบอกว่าอยู่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้กินนะคะ แบบแม่ค้าเขาแบบ import ผักไทยผลไม้ไทยของไทยนะคะ เข้ามาขายกันแบบ เยอะมาก ดังนั้นใครที่แบบว่าจะย้ายมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ต้องหอบของมาจากเมืองไทยนะคะ มาซื้อเอาที่นี่ก็ได้ค่ะ มีขายนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ